ว่ามะเขือเทศเนี่ยยิ่งแบบว่าปรุงนานๆไลโคปีนยิ่งสูงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมะเขือเทศต้องกินสุกเนาะจะได้ประโยชน์มากกว่ากินสดก็ไม่ได้เป็นพิษอะไรนะคะแต่ว่ากินสุกมันก็จะดูดซึมได้ดีกว่า
เออ ใช่ วันนี้เราก็เลยมาคุยหัวข้อสบายๆรับหน้าฝนกันแล้วนะคะ นี่หน้าอสมทเรามีสนามหญ้าพี่หนูดี เห็ดจากไหนไม่รู้ขึ้นเบิกบานเต็มไปหมด เราก็ว่าว้าวใช่ช่วงนี้หน้าฝนแต่ก็ต้องบอกนะว่า
จริงด้วย
ไม่ใช่คุณเห็นเห็ดที่ไหนแล้วจะหยิบมาแบบกินไม่ได้นะ กินมั่วกินซั่วไม่ได้ วันนี้จะมาคุยกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรทั้งไทยและจีนที่หาง่ายๆสำหรับหน้าฝน แล้วทำไมเราต้องมาใช้สมุนไพรในช่วงหน้าฝน แต่ต้องบอกว่าตอนนี้โควิดระบาดเยอะมากพี่หนูดี ผู้ฟังก็จะพิมพ์มาแบบปุ๊เป้เธออยู่คนเดียวเธอจะใส่หน้ากากทำไมบอกเอ้าดิฉันไม่ได้อยู่คนเดียว หลังกล้องก็มีอีกหลายคน และเมื่อวานเนี่ยถ้าใครดูรายการช่อง3เที่ยงวันทันเหตุการณ์พี่หนูดี พี่หมวยอริสราจัดรายการกับพี่หนุ่มกรรชัย แล้วก็ตรวจว่าเป็นโควิดกลางรายการ
Oh my god!
แล้วก็ต้องแบบ
ตรวจว่าเป็นพี่หนุ่มหรือพี่หมวยคะ
พี่หมวยผู้หญิงอ่ะ
จริงปะ
ใช่พี่หนุ่มเขาบอกว่าเอ๊ะพี่หมวยเสียงแปลกๆลองสวอปดูไหมอ้าวปรากฏว่าเป็นจริงๆแฮะแล้วมันเหมือน
แล้วคนอื่นทำไงวงแตกเลยไหมอ่ะ
ก็เอาหน้ากากอนามัยมาใส่กันแล้วพี่หมวยก็แบบอ่านเบรกนี้เสร็จพี่ขอลากลับบ้านนะคะคุณผู้ชมสวัสดีแล้วก็ออกไปเลยใช่แล้วมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่แบบโอเคโควิดมันอยู่กับเรานะแต่ทีนี้เราจะมาทำร่างกายของเราให้แข็งแรง
เฮ้ย
วัคซีนก็ไม่ได้หมายความว่าจะช่วยอะไรเพราะว่ามันตามสายพันธุ์ไม่ทันพี่หนูดีสมุนไพรอาจจะเป็นเรื่องที่ช่วยได้
ใช่คือตอนนี้หน้าฝนทุกคนแล้วดีอยากให้ทุกคนนะคะหันมาใช้สมุนไพรไทยแล้วก็วัตถุดิบอาหารไทยเนี่ยแล้วจะบอกว่าหนูเดียไปหาข้อมูลมาทั้งตำราแพทย์แผนไทยตำราแพทย์แผนจีนสำหรับหน้าฝนเพราะว่าต้องบอกว่าหนูเดียด้วยความเราเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันเนี่ยในอเมริกาเขาจะบอกว่าตากฝนแล้วไม่เป็นหวัด
อืม อืม
ซึ่งนี่คือความจริงตากฝนน่ะไปเล่นน้ำฝนเด็กๆเล่นน้ำฝนน่ะไม่เป็นหวัดนะ
ค่ะ อ่า
เราจะเป็นหวัดจากความชื้นที่มัน prolong คือยาวนานแล้วก็
ค่ะ
การติดเชื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าฝนเด็กๆเล่นน้ำฝนได้แต่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือเช็ดตัวให้แห้งอาบน้ำสระผมใหม่แล้วก็อย่าหมักหมมอยู่ในความชื้นท
อืม อืม
ีนี้หนูดีก็เลยไปหาข้อมูลค่ะศาสตร์แพทย์แผนไทยศาสตร์แพทย์แผนจีนเขาบอกว่าตำราแพทย์แผนไทยโบราณเนี่ยค่ะฤดูฝนจัดเป็นช่วงธาตุลมและธาตุน้ำเนี่ยมีอิทธิพลมากส่งผลให้ร่างกายเสี่ยงต่ออาการแน่นท้องท้องอืดลมตีขึ้นอาหารไม่ย่อยเสมหะมากขับถ่ายผิดปกติ เจ็บป่วยง่าย
อืม
ดังนั้นจึงแนะนำให้กินอาหารและเครื่องดื่มที่ช่วยในการขับลมขับความชื้นปรับธาตุและเสริมภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ซึ่งถ้าดูกันเป็นเมนูเลยนะทุกคนเป็นเมนูเลยนะเช่นแกงรสเผ็ดร้อนเช่นโอ้พูดแล้วเปรี้ยวปากแกงเลียงแกงป่าแกงเห็ดใส่ใบแมงลักรสเผ็ดร้อนเนี่ยจะช่วยขับลมอะไรที่เป็นขิงเป็นขมิ้นเป็นพริกเพื่อระบายความชื้นในร่างกายกระชายแล้วก็ชายกับโควิดโอ้โหคือมันได้อะ
<chuckles> อ่า กระชายเออ ค่ะ อืมอืม
ใช่ไหมทุกคนเรารู้อยู่แล้วคือจริงๆโปรโตคอลของโควิดเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะทุกคนแบบว่าจำได้ขึ้นใจหมดแล้วล่ะใช่ไหม
ค่ะ
กระชายนู่นนี่นี่นั่นต้มยำต้มขิงตะไคร้ใบมะกรูดแกงเครื่องแกงอะไรที่มันมีขิงตะไคร้ใบมะกรูดนะคะมันช่วยขับเสมหะแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้ออาหารย่อยง่ายโจ๊กข้าวต้ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้าวต้มสมุนไพรอาหารฤทธิ์ร้อนอาหารฤทธิ์อุ่นเช่นผักชีโหระพาข่าขิงตะไคร้กระชายทั้งหมดเนี่ยค่ะช่วยเสริมการย่อยช่วยขับลมหมดเลยควรกินยำค่ะยำรสเผ็ดเปรี้ยว
ค่ะ
ยำสมุนไพรยำดอกขจรยำผักชีฝรั่งพวกนี้จะช่วยกระตุ้นธาตุไฟช่วยในการย่อยอาหาร
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยค่ะเราก็ต้องมาดูศาสตร์แพทย์แผนจีนด้วยเพราะว่าแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาก็พูดเหมือนกันเพราะว่าคนจีนเนี่ยค่ะเขาจะถือว่าการที่เราเนี่ยมีความชื้นยาวนานคือประเทศไทยอะร้อนชื้นประเทศจีนเย็นชื้นโดยเฉพาะในหน้าหนาวเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยชอบให้คนเนี่ยอยู่กับความชื้นกับความหนาวนานๆนึกภาพแบบเราไปโดนหิมะแล้วแบบตัวเรามันชื้นจากหิมะแล้วเราก็แบบไม่ได้อาบน้ำอุ่นชื้น
อืม อา ค่ะ โอ๊ยนั่นหนาวกว่าเดิมหนาวกว่าเดิมมาก
มันโหดนะ
อืม
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ สำหรับโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนในประเทศไทยและในโลกยุคใหม่ที่เราทำงานในห้องแอร์
ค่ะ
มันจะเป็นการร้อนชื้นข้างนอกแล้วตัวชื้นเข้ามาเสร็จแล้วเข้ามาเย็นชื้นอยู่ในห้องแอร์ตลอดทั้งวันอันเนี้ยคืออะไรที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูดีคิดว่าในฤดูนี้เนี่ยทุกคนใครที่ชอบกินพวกน้ำขิงอยู่แล้วอ่ะควรเอามากินมากๆเลย
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดร่างกายชื้นจะดูแลยังไงเปียกฝนรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีเป่าผมให้แห้ง
ค่ะ
นะคะถ้าปวดเมื่อยเมื่อยข้อเนี่ยตำราไทยเขาจะให้แช่เท้าในพวกน้ำต้มตะไคร้น้ำขิงหรือว่าอาบน้ำอุ่น
อืม
ทีนี้เนี่ย ช่วงฤดูฝนเนี่ยโรคเชื้อโรคมันจะแพร่ระบาดได้ดีเนาะ
ค่ะ
ทั้งการชื้นเชื้อราอะไรต่างๆถ้าใครอยู่ในห้องนอนที่มีแอร์แล้วปูพรมฤดูเนี้ยหนูอยากให้เช็คใต้พรม เพราะมันเคยมีเคสของคนที่คุณแม่เขาเนี่ยป่วยหนักก่อนจากไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนอนเขาไม่ให้แม่เขาไปไหนเลย
อา
ห้องเนี่ยปูพรมกลัวแม่ล้มกลัวล้มทับแม่แล้วก็เปิดแอร์เนี่ยแล้วใช้เครื่องฟอกอากาศเปิดแอร์อย่างนั้นนะ24
เออ ค่ะ อืม
ชั่วโมงเลยทั้งวันทั้งคืนจนคุณแม่เขาเสียพอคุณแม่เขาเสียจัดงานศพเสร็จเนี่ยทางคุณผู้ชายเนี่ยเขาก็เลยจะ renovate ห้องเขาว่าก็เลยเลาะพรมออกเลาะพรมออกมาใต้พรมคือเป็นเชื้อราหมดเลยคุณปูเป้
อืม ว้ายน่ากลัว และจะบอกอีกอย่าง
น่ากลัวเนอะ
ขี้นกขี้นกขี้นกพิราบคือสมมติบ้านใครที่เจอปัญหานกมาอึมาอะไรเอาคุณอยู่ระเบียงคอนโดหรืออะไรถ้าคุณจะล้างจะเช็ดกรุณาค่ะใส่หน้ากากอนามัยเพราะการที่เราบังเอิญเราไม่รู้หรอกคือฉันไม่ได้เอาจมูกไปสูดดมขี้นกไม่เวลาคุณล้างระเบียงหรือล้างอะไรเงี้ยมันจะมีพวกละอองน้ำใช่ไหมแล้วในขี้นกมันมีเชื้อราคือปูเป้ไปดูว่าเอาคนที่มีปัญหาปอดเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากไอ้เนี่ยแหละขี้นก
โอ้โห โอ้โห โอ้
บางคนไม่รู้ไงสูดเข้าไปแล้วสำหรับคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีปอดไม่ค่อยดีคนแก่อย่างเงี้ยใส่หน้ากากอนามัยไปเลยนะคะ
อืม คือจะบอกว่าตัวขี้นกพิราบค่ะมูลนกพิราบเนี่ยก็คือเยื่อหุ้มสมองไข้เยื่อหุ้มสมองอักเสบ
อืม อืม
ทุกคนมันเป็นโรคที่น่ากลัวมากทุกคนไป search อาการน่ากลัวมากแล้วจะบอกว่าหนูดีอ่ะ ตอนนั้นที่พาพี่โพไปโรงพยาบาลมีอยู่วันหนึ่งหนูดีแบบลางานกระทันหันเลยประมาณปลายปลายปีปีที่แล้วจริงๆต้องไปออกงานแบบขึ้นเวทีเลยนะคือดีแบบ
อืม ค่ะ
cancel แบบเช้าวันนั้นคือเทงานเลยอะเพราะว่าพี่โพดูประหลาดมากคือว่าปวดหัวมาก
ค่ะ เออ
แต่ไม่มีไข้
อา
ปวดหัวขนาดนี้ไม่มีไข้แล้วให้กินยามันไม่หายหนูดี24 ชั่วโมงสุดดีลากไปโรงพยาบาลลากไปโรงพยาบาลเสร็จคุณหมอบอก ตรวจเชื้อเอาเชื้อเอาเลือดเข้าเพาะเชื้อในห้องแลบเดี๋ยวนี้
อืม
แล้วเอาเข้าห้องแบบเข้าห้องฉุกเฉินไปเลยค่ะเสร็จแล้วคุณหมออาการเนี้ยหมอเริ่มให้ยาเยื่อหุ้มสมองอักเสบเลยนะเพราะว่า
ค่ะ โอ้โฮ
หมอบอกว่าอันนี้มันซีเรียสมากแล้วเยื่อหุ้มสมองอักเสบเนี่ยคอมันจะแข็ง คืออาการหนึ่งคอมันจะแข็งแข็งก็คุณหมอก็
ค่ะ
drip เลยแบบ drip ให้ยาอะไรเสร็จเพาะเชื้อกลับมาตอนนั้นหนนั้นกลายเป็นไทฟอยด์นะคะเชื้อไทฟัส
อืมค่ะ
แต่เยื่อหุ้มสมองอักเสบนี่ เสียชีวิตเร็วมากนะทุกคน
ค่ะ
แล้วมันแบบไปแบบทรมานอะหนูดีก็เลยแล้วอันนั้นคิดว่าเอ๊ะมาจากฉี่หนูหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนมูลนกพิราบนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นหนูดีเห็นคนชอบไปถ่ายรูปกับนกพิราบที่เชียงใหม่บ้างตรงในกรุงเทพแบบแล้วไปวิ่งให้มันบินผ่านใต้ดิฉันจะเป็นลม
อืม เออ
คุณเรื่องมันไม่ใช่เรื่องขำๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนขาโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนเชื้อโรคมันแพร่ระบาดได้เร็วนะคะแล้วก็จะบอกว่าสภาพอากาศในฤดูฝนในประเทศไทยเนี่ยค่ะอุณหภูมิสูงแต่ความชื้นสัมผัสก็สูงตามไปด้วย
อืม อืม
น้ำขังแฉะอับชื้นมีผลกระทบยังไงกับระบบต่างๆของร่างกายนะทุกคน ระบบผลกระทบต่อระบบย่อยอาหารก็คือท้องอืดแน่นเฟ้อนะคะอันนี้เนี่ยแนะนำกินอาหารร้อนใหม่เสมอหลีกเลี่ยงอาหารมันเย็นจัดดิบ
ค่ะ
เครื่องดื่มควรดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรค่ะน้ำขิงน้ำตะไคร้อะไรพวกนี้กินให้ติดเลยฤดูนี้หนูดีจะมีขิงผงติดบ้านไว้ก็ชงกินนะคะขิงผงเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
หนูดีเคยอ่านหนังสือที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ถ้าจะช่วยเรื่องน้ำหนัก แปลกมากเขาบอกว่าต้องกินกับความน้ำตาลทรายแดงนิดนึงจะขิงผงเฉยๆไม่ได้นี่ก็ไม่เข้าใจทำไมจนไปคุยกับคุณเปิ้ลเจ้าของไร่รื่นรมเขาบอกว่าเขาคุยกับหมอยาไทยเขาบอกว่ารสเผ็ดร้อนมันต้องกินกับอะไรที่หวานนิดนึงมันจะบำรุงหัวใจ
อา อืม อืม
หนูนี่ก็แบบเอ้าเหรอเขาบอกเออตำรายาไทยต้องอย่างนี้นิดนึง
ก็ คนจีนฉลาดไงเต้าฮวยก็เลยเป็นน้ำขิงแล้วใส่น้ำตาลทรายแดงไง
ใช่
ค่ะ
มันจะแบบว่ามันคู่กันเผ็ดร้อนกับหวานนะทุกคนนะ
อืม ค่ะ
นี่ก็น่าสนใจนะคะตำรายาไทยกับจีนคล้ายกันผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจทุกคนค่ะเป็นหวัดคัดจมูกความชื้นสะสมในโพรงจมูกใครเป็นไซนัสอย่างหนูดีเป็นโรคภูมิแพ้ พันธุกรรมเนี่ยก็จะจมูกบวมจมูกตันนะคะ
อืม
ไอเรื้อรังเสมหะมากช่วงนี้เนี่ยทุกคนต้องพกร่มพกเสื้อกันฝนดื่มน้ำอุ่นหลีกเลี่ยงการเปียกฝนแล้วไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าใครอยู่ที่ออฟฟิศแล้วเป็นคนที่เดินทางด้วยขนส่งสาธารณะแล้วโดนน้ำฝนชื้นเนี่ยทุกคน
อืม
อาจจะมีเสื้อไปเปลี่ยนอย่างพี่โพอะเขาต้องไปยิมตอนนี้ช่วงนี้เขาต้องไปยิมอาทิตย์ละ2
ค่ะ
ครั้งเขาเป็นคนเหงื่อออกง่ายมาก
อืม
เขาจะมีเสื้อยืดแห้งไป
ค่ะ
หนูเดียเป็นคนเหงื่อไม่ค่อยออกก็เลยใส่ชุดเดิมแต่ของพี่โบคือเขาเปลี่ยนเลยค่ะนะคะทุกคนก็อาจจะดูหรือว่าอาจจะมีไดร์เป่าผมอันเล็กๆเก็บไว้ที่ออฟฟิศนะคะที่ห้องออฟฟิศพอไปถึงถ้าผมเราเปียกเนี่ยเราเป่าที่จะทำงานในห้องแอร์เนาะเพราะว่าอย่าอยู่ในความชื้นนานๆนะทุกคนผลกระทบต่อผิวหนังและหนังศีรษะค่ะผดผื่นผิวอักเสบผิวหนังอับชื้นเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเจริญเร็วมาก
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้อันนี้อันหนึ่งสำคัญมากใครผมยาวแบบหนูดีแล้วชอบเป่าผมด้วยลมร้อน
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งว่าเป่าผมลมร้อนเสร็จต้องเป่าลมเย็นสำทับ
อา
ไม่งั้นหัวอาจจะขึ้นเชื้อราได้เพราะว่าเอาเวลาหัวเราเป่าร้อนจัดๆเสร็จอ่ะมันจะเหมือน attract ให้มันเกิดความชื้นคุณต้องเป่าลมเย็นไล่และอันนี้ดิฉันได้ความรู้มาจากการที่ดิฉันไปซื้อไดสันแอร์สเตรทแล้วดิฉันก็เพิ่งรู้ว่า
อา อ๋อ
เวลาที่เอา Air Straight ใช้แบบหนีบร้อนแล้วแบบให้มันตรงอ่ะ
อา ค่ะ
มันจะเป่าลมร้อนออกมาต้องเป่าลมเย็นสำทับลงไปทุกครั้ง
อืม
เออก็เลยได้ความรู้ก็เลยไปหาความรู้เพิ่มเออจริงแล้วก็ถ้าเลือกได้สระผมอันนี้คุณหมอหนูดีไปหาคุณหมอสถาบันโรคผิวหนังตรง
ค่ะ ราชวิถีอา
อนุสาวรีย์ชัย ว่าวิธีดีมากทุกคนใครยังไม่เคยไปหาหมอที่สถาบันโรคผิวหนัง
ดิฉันไปตั้งแต่วัยเด็กวัยเรียนเออทีนี้เราต้องรีบไปคุณหนูดีเรามาสรุปกัน
โอ้โห ราคาดีมากนะคุณ นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะฤดูนี้นะคะต้องดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็อาหารไทยสมุนไพรไทยเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นรสเผ็ดร้อนขับลมช่วยฆ่าเชื้ออยู่แล้วก็หันมากินมากขึ้นในฤดูฝนทุกคนลองไป search เพิ่มเติมได้ค่ะก็ถ้าใครใช้ ChatGPT พวก AI ก็ถามไปเลยค่ะศาสตร์แพทย์แผนไทยศาสตร์แพทย์แผนจีนแนะนำให้ดูแลตัวเองยังไงในฤดูฝนให้เขาสรุปมาให้เขาจะสรุปมาให้อย่างดีเลยแล้วก็ให้เขาไกด์เมนูอาหารไทยเนี่ย
ค่ะ
ง่ายมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะและขอขอบคุณผู้
ค่ะ